เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับสอนโดยสุนทรพิมเสน ให้ A และ B เป็นจำนวนจริงนะครับจงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าเป็นจริงหรือเท็จถ้าเป็นเท็จให้ยกตัวอย่างค้านนะครับก็นะข้อที่หนึ่ง เราเอาค่าสมบูรณ์ เอา A กับลบ B เนี่ยมาบวกกันนะค่าสมบูรณ์ของ A บวกกับลบ B เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ A บวกค่าสมบูรณ์ของลบ B อันนี้จริงไหมก็คือมองง่ายๆเหมือนเป็นการกระจายค่าสมบูรณ์เนี่ยเข้ามา ในการบวก นะครับ A กับลบ B มันบวกกันอยู่นะเรายุบเราแยก ไอ้ขีดเนี่ยนะแยกการหาค่าสมบูรณ์เนี่ยมากระจายเข้ามายัง A แล้วก็ขีดเนี่ยกระจายเข้ามายังลบ B มันเท่ากันไหมนะครับนะเออข้อนี้จริงหรือเท็จ นะครับ ถ้าเป็นเท็จเนี่ย ให้ ยกตัวอย่างค้านมาด้วยแต่ถ้าเป็นจริงก็เป็นจริงไปนะครับ คำตอบนะข้อที่หนึ่งเนี่ยเป็นเท็จครับ นะเออตอบเท็จ นะข้อที่หนึ่งตอบเท็จนะตัวอย่างค้านเช่น ก็ง่ายๆนะเราลองให้ลองให้ A เป็นหนึ่ง B เป็นสองดูนะง่ายๆเลย นะครับเออนะเช่น A เป็นหนึ่ง B เป็นสอง นะครับเราลองตรวจสอบดู เราก็นะจะได้ว่า A บวกด้วย ลบ B ได้เลยครับฝั่งซ้ายมือของสมการนี้นะ A เนี่ยมันคือหนึ่ง B ก็คือหนึ่ง B คือสองใช่ปะบวกด้วยลบสองก็จะได้เป็นหนึ่งบวกลบสองได้ลบหนึ่ง นะหนึ่งบวกลบสองก็ได้ลบหนึ่ง เครื่องหมาย สองเส้นนี้ครอบลบหนึ่งก็ได้เป็นหนึ่งนะค่าสมบูรณ์ของลบหนึ่งก็ได้หนึ่งนะครับอันนี้ฝั่งฝั่งซ้ายของสมการทีนี้ลองมาดูฝั่งขวาของสมการบ้างค่าสมบูรณ์ของ A บวกค่าสมบูรณ์ของลบ b นะเราก็จะได้ค่าสมบูรณ์ของหนึ่งบวกด้วยค่าสมบูรณ์ของลบ b ก็เป็นสองนะค่าสมบูรณ์ของหนึ่งก็เป็นหนึ่งค่าสมบูรณ์ของลบสองเป็นสองนะขีดครอบตัวติดลบมันจะได้เป็นบวกสุดท้ายได้เป็นสาม หนึ่งกับสามเท่ากันไหมครับ หนึ่งกับสามมันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นจะพบว่าที่ a เท่ากับหนึ่ง b เท่ากับสองเนี่ย นะเอ่อที่ a เท่ากับหนึ่ง b เท่ากับสองเป็นตัวอย่างค้านนั่นหนึ่งที่บอกว่านะเอ่อ a บวกกับลบ b มันไม่เท่ากับ a นะบวกลบ b นะครับเอออันนี้ก็เป็นตัวอย่างค้านที่บอกว่าข้อความนี้มันเป็นเท็จเป็นเท็จก็คือมันเป็นจริงแบบไม่เสมอไปอ่ะนะเป็นจริงแค่บางกรณีนะบางกรณีก็เป็นจริงอ่ะอันนี้เราจะพูดถึงข้อความว่าข้อความเนี่ยมันเป็นเท็จนะ นะครับเออเพราะว่าถ้ามีแค่สักกรณีเดียวที่มันไม่จริงอ่ะก็ถือว่าเป็นเท็จทันที นะครับโอเคนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบว่าเท็จตัวอย่างค้าน ขอให้ตอบตัวอย่างค้านด้วย ก็อย่างเช่นให้ a เท่ากับหนึ่ง b เป็น สองเอ้ยนี่ก็เป็นตัวอย่างค้านได้ นะครับ อ่ะข้อที่สองครับ เออ เอาค่าสมบูรณ์ของ a ก่อน นะครับแล้วก็ไปยกกำลังสองจะเท่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของลบ a นะครับเออ ลบ a ยกกำลังสองนะเท่าไหมอันนี้ค่าสมบูรณ์ของ a ก็ได้ a นะเออก็จะได้เป็น a ยกกำลังสองนี่ลบ a ยกกำลังสองแค่มองเผินๆเนี่ยมันก็คือไม่เท่าแล้วข้อนี้นะก็ต้องเป็นเท็จแน่ๆเออเป็นเท็จนะครับ ค่าสมบูรณ์ของ a มันก็ได้ a ไปแล้วนะไปยกกำลังสองก็จะได้เป็น a กำลังสอง ซึ่งมันก็ย่อมไม่เท่ากับลบ a กำลังสองถูกไหมมองมองแค่นิดหน่อยก็เห็นแล้วว่ามันไม่เท่ากัน นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เป็นเท็จตัวอย่างค้านก็อย่างเช่นอะไร นะเช่นให้ a มันเป็นสักตัวก็ได้ a เป็นหนึ่งก็ได้ ลอง a เป็นหนึ่งก็จะได้ลบหนึ่งกำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ครับลบหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งก็ได้เป็นหนึ่งกำลังสองก็ได้เท่ากับหนึ่งอันนี้ฝั่งซ้ายของสมการอลองดูฝั่งขวาของสมการนะ a เป็นหนึ่งเนี่ยก็เป็นหนึ่งกำลังสองนะหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งแล้วมีลบด้านหน้าก็กลายเป็นลบหนึ่งเท่าไหมครับไม่เท่ากัน นะครับเออ นะ ไม่เท่ากันก็แสดงว่าข้อนี้ก็เป็นเท็จ นะเออตัวอย่างค้าน ก็อย่างเช่นให้ a เป็นหนึ่งก็ถือเป็นตัวอย่างค้านได้ละ นะครับ ข้อสาม นะครับเออข้อสามจริงไหมข้อนี้จริง นะครับเออเท่ากันจริง นะครับเออข้อสามก็เราจะพบอย่างนี้ครับ ลบ a ส่วน b เนี่ยมันก็เท่ากับ a ส่วน b ค่าสมบูรณ์ของลบ a ส่วน b ถูกไหม เอออันนี้ฝั่งซ้ายของสมการฝั่งขวาของสมการก็จะได้ลบ a ส่วน b ลบค่าสมบูรณ์ของ a ส่วน ค่าสมบูรณ์ของ b ลบค่าสมบูรณ์ของ a ก็ลบ a แล้วก็ค่าสมบูรณ์ของลบ a ก็ได้ a ค่าสมบูรณ์ของ b ก็ได้ b นะเท่าไหมครับเออมันเท่ากันเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าลบ b ลบ a ส่วน b ก็เท่ากับลบ a ส่วนค่าสมบูรณ์ของ b เอ้ย โอเคนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จริงนะไม่ต้องมีตัวอย่างค้านนะเพราะจริง นะครับ อ่ะต่อที่ข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่จริงไหมเออ ข้อที่สี่ก็จริงอ่ะนะครับเออ นะ คือ สัญลักษณ์ขีดสองขีดเนี่ยมันมองเหมือนว่ามันกระจายเข้าไปในการคูณได้อะนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จริง นะครับเออตอบได้เลยว่าจริง อืม เอ่ออ่าถ้าจะพิสูจน์มันก็คืออย่างนี้นะ ลบ a คูณกับ b เอาใหม่ ลบ a คูณ b แล้วก็เครื่องหมายค่าสมบูรณ์ถูกไหม เครื่องหมายขีดสองขีดเนี่ยการคูณกันของเลขที่อยู่ในเครื่องหมายของค่าสมบูรณ์เนี่ยมันสามารถ แยกออกมาเป็นอย่างนี้ได้ครับ เออแยกมาอย่างนี้ได้ b กับลบ a เนี่ยแยกจากกันได้แล้วค่าสมบูรณ์เนี่ยไป แยกย่อยลงไปในการคูณนะได้แต่การบวกการลบไม่ได้นะการคูณนะแยกย่อยได้การคูณการหารได้ค่าสมบูรณ์ของ อ่า ก็จะได้เป็น อันนี้มาจากสูตร ในหนังสือ เนี่ยทำแบบนี้ได้นะแยกได้ นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยเป็นจริง โอเคนะ อ่ะต่อข้อที่ห้าข้อที่ห้าเนี่ยนะค่าสมบูรณ์ของลบ a ลบ b นะครับมันจะน้อยกว่า ค่าสมบูรณ์ของ a ลบค่าสมบูรณ์ของ b จริงไหมนะครับเออ ข้อนี้ก็ตอบเท็จ อืม เช่นนะเออข้อห้าก็ตอบเท็จ ตัวอย่างค้าน ตัวอย่างค้านเช่นอะไรครับ อืม ก็เช่น เอ่อ a เป็น หนึ่ง A เป็นหนึ่ง B เป็นสองก็คล้ายๆกับข้อหนึ่งก็ได้นะเออเช่น A เท่ากับหนึ่ง B เท่ากับสองเออเราลองมาดูฝั่งซ้ายที่ก็จะได้ลบ A ลบ B ก็เท่ากับอะไรครับก็เท่ากับลบหนึ่ง ลบสอง ลบหนึ่งลบสองก็ได้เป็นลบสาม ลบสามก็ได้เป็นสามนะอันนี้ฝั่งซ้าย นะครับอ่าทีนี้ลองมาดูฝั่งขวามือ นะ ลบ A ลบด้วย B ก็เท่ากับลบ A ก็ให้เป็นหนึ่งอย่างนี้ลบ B ก็เป็นสอง ค่าสมบูรณ์ของหนึ่งก็ได้หนึ่งลบสอง หนึ่งลบสองก็ได้เป็น ลบหนึ่งอย่างนี้ นะครับ นะก็จะสรุปได้ว่านะที่ A เท่ากับหนึ่ง B เท่ากับสอง นะอันไหนมากกว่าครับอันไหนน้อยกว่าก็จะพบว่า เจ้า A ลบ A ลบ B เนี่ยมันมากกว่านะไม่ได้น้อยกว่าลบ A ลบ B อย่างนี้นะครับเออเนี่ยมันตัวนี้มากกว่า นะ ก็จะได้ว่า ลบ A ลบ B มันมากกว่า นะ เอ่อ ลบ A ลบ B เออนะสามมันมากกว่าลบหนึ่ง ถูกไหมเออเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยเท็จ นะครับเออตัวอย่างค้านก็เช่น อะไรครับนะให้ A เป็นหนึ่ง B เป็นสองดู อย่างนี้ นะครับข้อที่หกครับ ข้อที่หกก็ตอบเท็จนะครับ ถ้า A น้อยกว่าศูนย์แล้วค่าสมบูรณ์ของ A จะน้อยกว่า A จริงไหม เอ่อ A น้อยกว่าศูนย์ก็เช่นอะไรติดลบลบหนึ่งนะครับเออข้อนี้ก็เป็นเท็จ นะข้อที่หก เท็จตัวอย่างค้าน ก็อย่างเช่นง่ายๆเลย A เท่ากับติดลบลบหนึ่งก็ได้เออ A มันต้องน้อยกว่าศูนย์ใช่ไหมเขาบอกถ้า A น้อยกว่าศูนย์ก็อย่างเช่น ลบหนึ่งนะเออ ลบหนึ่งมันน้อยกว่าศูนย์ ถูกไหมเออ ทีนี้เราลองมาดูค่าสมบูรณ์ของลบหนึ่ง นะค่าสมบูรณ์ของ A มันเท่ากับเท่าไหร่ครับมันก็เท่ากับค่าสมบูรณ์ของลบหนึ่งซึ่งเท่ากับหนึ่งถูกไหมเออ นะ ส่วน a เนี่ยมันเท่ากับลบหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็จะพบว่าค่าสมบูรณ์ของ a เนี่ยนะมันมากกว่า a นะที่ a เท่ากับลบหนึ่งเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยเป็นเท็จเพราะข้อนี้บอกว่าน้อยกว่านะค่าสมบูรณ์ของ a น้อยกว่าแต่ว่ามันมีเคสที่ a เท่ากับลบหนึ่งเนี่ยค่าสมบูรณ์มันจะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เป็นเท็จตัวอย่างค้านก็อย่างเช่น นะ a เท่ากับลบหนึ่ง นะครับ โอเคนะ หรือใช้ a เป็นลบสองก็ได้เหมือนกันนะเป็นตัวอย่างค้านได้เหมือนกัน นะครับโอเคนะงั้นหกข้อก็จะได้ประมาณนี้นะครับ